สบายดี มื้อนี้พบกับช่อง Khaimouk อีกเช่นเคยวันนี้เฮาสิไปเที่ยวไสดีนอมาแล้วเนาะอ๋อมึงเฮายังบ่ทันเคยมา มาเป็นบ่อนใหม่ เอา
โตหักออกมาก่อนนี่ค่ะ มีแต่ตัวพิเศษ นี่เขาเอาคำเราตอนเขาไปบุกธนาคารมา เงินก็เต็มไปหมดเลย ก็บ่ฮู้คือกันนะว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็เงินมันหลายมันรวยเนาะเนาะไปไปหาอีหยังก็ตีเขาไปหาบัตรที่สามารถเก็บอันนี้ได้เนาะอันไหนเนาะนี่เอาอย่างมาก่อนอึ๊บนี่เนาะไปเทิงฟ้าแล้วเนาะ
เฮาสิไปหาความลับอีกแล้วเนาะในเกมนี้เพราะว่ามันมีหลายความลับแฮงมีหลายแฮงหลายจนเฮานับก็บ่ไหวเนาะก่อนอื่นตัวเฮาเอาไปเมื่อกี้เนาะนี่ก่อนอื่นเฮาต้องมาตรงนี้ก่อน ก่อนอื่นเฮาต้องมาที่สระว่ายน้ำคือตรงนี้เนาะเนี่ยอ่าก่อนกายยังยังบ่กายนี่เนาะตรงตรงนี้เลยเข้าไปโซนนี้เนาะนี่เนาะให้สิมาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะจากนั้นก็ไปชั้นที่หนึ่งก่อนเนาะอืมตรงนี้ถึงแล้วเนาะนี่จากนั้นเราก็ต้องมาที่สระว่ายน้ำตรงนี้เนาะตรงนี้มันจะมีปุ่มบ่แม่นตรงนี้สิมีหมากโมเนาะเป็นแนวกระโดดหมากโมเนาะมันสิมีเมล็ดมันอยู่เราต้องกดเข้าไปปึ๊บเนาะปึ๊บปึ๊บอีกเห็นบ่เราสิเห็นเพชรเนาะจากนั้นก็ตรงนี้ก็สามารถกดให้มันแบบมีฟองได้เนาะนี่เนาะเป็นฟองที่พิเศษแน่อันนี้ฟองมันออกกันเนาะต้องลงสามารถปิดเปิดไฟได้เห็นบ่สว่างแวบเลยเนาะนี่เนาะเขาเขาได้เพชรมาแล้วเนาะนี่เพชรเฮาเนาะนี่นะบัดนี้เฮาก่อนเฮาต้องมาตรงนี้บัดนี้เฮาต้องมาตรงนี้แล้วเฮาสิเห็นตัวนี้มันอยู่ในในนี่ตรงนี้เนาะมันอยู่ในในแล้วก็ตรงนี้มันก็กดได้เนาะตรงนี้ก็คือการมีห่วงยางเนาะสามารถเข้าไปได้ เข้าไปได้บ่นี่ บ่ฮู้เนาะฮู้ดอก สามารถเข้าไป โอเคเนาะไปหาความลับที่สองเลยเนาะมาตรงนี้แหละเนาะ แต่เราก็ต้องจับแก้วตัวนี้มา นี่เนาะแล้วก็เข้าไปในเนาะ จากนั้นก็ต้องไป อีกสถานที่หนึ่งเนาะนี่เนาะมาฮอดได้ก็ ต้องแบบ เอาเอาหมากบานไปเนาะนี่ จับไปเนาะนี่ จากนั้นก็ต้องไป มาฮอดแล้วแม่นบ่จากนั้นก็ต้อง นี่ เอาอันนี้มาอันนี้มานำ เนาะแล้วก็จับนี่เห็นว่าเขาสิได้ตัวนี้มานะนี่ อันนี้สามารถเสกเฮ็ดได้เนาะ อันนี้ก็บ่ได้ยากหยังเท่าไหร่เนาะ นี่เขาสิได้ไปตัวตุน ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้เออว่าตัวยังบ่ฮู้นะ แต่ว่าอันนี้ก็เฮ็ดง่ายคือกันเนาะวิธีนี้เนาะ อ่ะนี่เนาะทุกคนมาเท่า เออมองนี่มองเก่าเลยเนาะนี่ เราต้องอันนี้ก่อน นี่เราต้องเอาอันนี้ออกก่อน เนาะก่อนอื่นเราต้องเอาอันนี้มาใส่ ใส่ปึ๊บก่อนเอา นี่เห็นว่าเขาจะได้ประตูนี่กดได้ กดอันนี้ย่อส่วน แล้วก็ย่อลงเนาะอันนี้เป็นความลับอีกความลับหนึ่งเนาะเห็นบ่ได้สองตัวนี้มาเนาะ นี่ตัวใหญ่ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวน้อย นี่อันนี้ก็สามารถเสกได้ต้องเอาอันนี้อันเดียวเนาะถ้าบ่เอาอันนี้ก็บ่ได้เนาะเป็น เป็นอันนี้เนาะเห็นบ่มันก็มีหัวภาพอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นความลับอีกอันหนึ่งเนาะ และไปต่อความลับอีกอันเนาะโอเคเนาะไปเบิ่งมาเลยเนาะ เอ่อก่อนอื่นเราต้องเอาอันนี้ก่อน นี่เนาะ อันนี้ เนาะกับอันนี้ เอาไปเลยค่ะ พอเป็นยังเอาใหม่เนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาเอาอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราขอไปเอาก่อนโอเคเนาะได้มาแล้วเนาะอุปกรณ์ ที่มีก็สิมีเอา เนี่ยเนาะ นี่เราต้องเอาอันนี้ก่อนเนาะก่อนอื่นนี่เราต้อง เอาอันนี้นี่ กับอันนี้ เนาะ อ๋อมันได้อยู่บ่นี่ขอเบิ่งก็ได้อ๋อได้เลยเนาะนี่เห็นบ่เราเสกได้แล้วเนาะนี่เนาะคนนี้เท่าด้านเนาะจังไง ถ้าได้เขาได้มาสองตัวแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกก่อนเนาะ ตรงนี้แม่นบ่นี่เนาะมาตรงนี้แล้วนั่นก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเนาะไปเลยเฮาก็สิเอาพิซซ่าตัวนี้อันเดียว นี่มาจะ โอเคมาฮอดเลยเนาะ จากนั้นเราก็ต้องเอาอันนี้เนาะนี่ อันนี้อันนี้เราต้องเปิดก่อน นี่มาเสกเนาะนี่เราเสกความเนาะ นี่เราต้องถืออันนี้กับอัน อันนี้ปึ๊บเราสิได้อีกแล้วนะโตหนึ่งเป็นโตที่สวยงามเนาะนี่เราได้มาสามโตเลยเนาะโตเราเสกเองเลยเนาะนี่สวยงามบอทุกคนเนาะ ทุกคนว่าม่วนบอคลิปนี้สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ และเฮาสิมาเฮ็ดเกี่ยวกับแบบนี้อีกเนาะ บายบาย